มาแล้วครับสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ไทยความแข็งแกร่งของนักศิลปะการต่อสู้ที่น่ากลัวโกเคสึระดับ SSR บวกตั๋วดำวันนี้ผมเตรียมมาพร้อมอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ใบ อีกทั้งยังมีตั๋วดำอัญเชิญอาวุธเฉพาะอีก หนึ่งร้อยหก ใบ ตัวนี้ต้องจัดให้สุดอย่างแน่นอนถ้าไม่สุดนี่ก็ถือว่าพลาดโคตรๆเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการสุ่มกาชาหาโกเคสึ SSR บวกอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปกดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยในที่สุดวันนี้เจ้าตัวโกเคสึระดับ SSR บวกได้ทำการอัปโหลดลงตู้กาชาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียด skill ต่างๆของตัวละครตัวนี้บอกเลยว่ามี damage ที่แรงจัดแบบจัดมากๆอีกทั้งตัวละครของเขายังมีความถึกทนทานได้แบบโคตรๆยิ่งถ้าหากเราทำ passive skill SSR บวกปลุกตื่นตรงนี้กลายไปเป็นเลเวลที่สองบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ถึกแบบถึกจัดๆเอาเป็นว่าตอนนี้ผมมีตั๋วดำอยู่ สองร้อยสิบสอง ใบ ตัวละครตัวนี้ต้องเป็น passive skill SSR บวกเลเวลที่สองอย่างแน่นอน เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าของ ไอ ดี ได้ไปทำการเปิดกาชามาอยู่ที่ หกสิบ ใบ และการเปิด หกสิบ ใบของเขาดันได้โกเคสึระดับ SSR บวกมาก่อนซะด้วย เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของผมต้องทำไอตัวละครตัวนี้เป็น passive skill SSR บวกเลเวลที่สองให้ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าตั๋วดำสองร้อย ใบจะเพียงพอหรือเปล่า เพราะตอนนี้หินปลุกตื่นของปีศาจไม่เหลือเลย หากผมเปิดการันตีตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบก็จะได้หินปลุกตื่นปีศาจมาอยู่ที่ สอง เม็ดแล้วก็ยังได้รับลูกแก้วของเจ้าตัวโกเคสึ SSR บวกมาอีกหนึ่งเม็ดซึ่งถ้าดวงผมเกลือแบบเกลือจัดๆอาจจะเปิดได้แค่หินพิวัฒนาการตรงนี้อย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันดวงดีขึ้นมาแล้วก็ลูกแก้วเม็ดหนึ่งกับหินอีกหนึ่งเม็ด จัดเต็มจัดจัดแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชากระผมเองก็ต้องกราบขอบคุณ ไอ ดี นี้จากทางบ้านที่ไว้ใจฝาก ไอ ดี ไม่ให้ผมเปิดรับประกันแน่นอนว่าไม่น่าจะเกลือเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่สิบใบแรกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ไซตามะทำการต่อยหมัดแบบข้ามๆไปกันก่อนครับผมเริ่มประเดิมกันที่สิบใบแรกไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะเพราะว่าเขาได้ลูกแก้วไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งลูกจัดกันมาต่อในครั้งที่สองเป็นยี่สิบใบครับนะจุดๆนี้ไซตามะก็ขอทำการกดข้ามอีกเหมือนเดิมฮะขอไปลุ้นในสักประมาณเจ็ดสิบใบนะเพราะว่าการเปิดกาชาตู้ดำสมัยนี้เขาจะมีการการันตีอยู่แล้วแปดสิบใบภายในสิบใบจนถึงแปดสิบใบจะมีโอกาสได้รับหินปลุกตื่น
Okay. Okay.
เอส เอส อาร์ บวกกับลูกแก้ว เอส เอส อาร์ บวกมาจำนวนหนึ่งเม็ดแล้วแต่ดวงมันจะสุ่มนะรอบที่สามสำหรับรอบนี้เป็นรอบที่สามสิบใบครับเพราะฉะนั้นผมขอต่อยสักหนึ่งหมัดละกันนะจัดไปครับไซตามะต่อยลูกหินมาแล้วก็จังหวะนี้อุ้ยสีทองเอาเว้ยเฮ้ยดวงดีว่ะสีทองมาแล้วครับสามสิบแต่ดันได้เป็นตัวละครหัวใจจะสลาย หมัดโกเคซึโอ้โหแทบไม่อยากจะได้นะเพราะว่าเจ้าของไอดีเขามีไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วดันมีสีทองอันเดียวด้วยนะโอ้โหอะไรดวงจะขนาดนี้ครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรการการันตียังเหลืออยู่อีกครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจัดกันมาเลยครับในใบที่สี่สิบจังหวะนี้ไซตามะขอทำการต่อยหินเหมือนเดิมแล้วมีการกำลังเข้าสู่ดาวน์โหลดแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นลูกแก้วต้องมาละฮะขึ้นโหลดนานๆแบบนี้ลูกแก้วต้องมาสักหนึ่งเม็ดถึงสองเม็ดจัดไปสีทองโอ้โหแล้วมึงจะขึ้นโหลดทำไมอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มึงโหลดความเกลือ ตัวเกมอีชิบหายขึ้นโหลดบ่อยมากซึ่งการการันตีตรงนี้เราเปิดไปน่าจะสี่สิบใบแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจัดกันต่อครับในครั้งที่ห้าสิบใบสำหรับรอบนี้ขอทำการต่อยหินเหมือนเดิมฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นมากมายนะเพราะฉะนั้นสีทองสีทอง
Okay.
สีม่วงอีกแล้วดวงอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นครับเนี่ยใจเย็นครับผมต่อไปเป็นครั้งที่หกนั่นก็คือรอบที่หกสิบใบจัดมาครับสำหรับรอบนี้ผมจะทำการกดข้ามนะเนื่องจากผมคาดว่าสีทองมันต้องออกมาสักสองเม็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นเรากดไปเลยครับมาสีทองครับยังไงดีปรับแน่นไงหนึ่งเม็ดโอ้โหดันเป็นหินปลุกตื่นแล้วก็ทอง ไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้หินปลุกตื่นมาแล้วหนึ่งเม็ดตามเท่าที่เราต้องการนะเพราะฉะนั้นการเปิดต่อไปนี้เราต้องหาลูกแก้วอย่างเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมจัดกันมาเลยครับในรอบที่เจ็ดครับนั่นก็คือเจ็ดสิบใบนั่นเองกดข้ามไปเลยครับณจุดนี้ยังไงดีตัวละครสีทองพักเบรกก่อนไหมพักเบรกก่อนไหมสีทองอืโอเคจริงด้วยยัดกันมาต่อในรอบที่แปดสิบใบสำหรับรอบนี้กดข้ามเหมือนเดิมครับผมสีทองยังไงดีฮะขอลูกแก้วหน่อยลูกแก้วลูกแก้วโอ้โห มาแบบน่าใจหายจัดกันไปครับเก้าสิบใบสำหรับรอบนี้ขอต่อยหินอุกกาบาตแล้วก็เป็นสี สีม่วงพักเบรกนานเกินไปแล้วนะสีทองขอหน่อยลูกแก้วหนึ่งลูกอย่างเดียวเท่านั้นไซตามะสำหรับรอบนี้อย่าให้ผมผิดหวังอย่าให้ผมผิดพลาดเพราะฉะนั้นจัดไปครับผมยังไงดีสีทองโบะโบะหน่อยโบะหน่อยสีทองโบะโบะ โอ้โห สีทองไม่พอให้ตายเถอะหมดไปแล้วหนึ่งร้อยใบรวมกับของเก่าที่เขาเปิดไปก็น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบใบนะออกมาเช็คการการันตีซะหน่อยอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบใบจริงด้วยเพราะฉะนั้นเราจัดกันต่อสิยังไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบก็เอาให้มันสุดๆไปเลยสำหรับรอบนี้ขอลูกแก้วนะไซตามะจัดมาครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบอุ้ยสีทองมาสองเม็ดด้วยโอ้โห ลูกแก้วแน่นอนสีทองสองเม็ดแบบนี้ลูกแก้วนั่นแหละแล้วก็ อะไรครับเนี่ยสีทองมึงสองเม็ดแต่มึงออกหินปลุกตื่นกับตัวละครเพื่ออะไรครับถามจริงเพื่ออะไรครับเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบอุตส่าห์ได้ทองสองเม็ดแต่ดันได้เป็นหินปลุกตื่นกับตัวละครอะตอมิกโอ้โหอยากจะปากเมาส์ใส่หน้าจอซะเหลือเกินดวงไอดีนี้มันสุดจัดจริงๆขนาดได้ลูกแก้วไปตอนหกสิบแล้วนะยังจะมาเกลืออีกหลังๆเอาเป็นว่าเรามาลุยกันต่อในครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบใบนะหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวดำสำหรับรอบนี้ก็ยังคงเป็นสีม่วงเหมือนเดิมเขาต้องนับการการันตีใหม่ไงเพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้องมาแล้วแหละลูกแก้วมีการค้างด้วยแบบนี้กดข้ามไปสิครับจะรออะไรสีทองลูกแก้วเชื่อผมโบ๊ะแล้วไม่เห็นทองเลยวะแล้วดูรายชื่อขึ้นอือหือลูกแก้วโกเคเซอร์เด่นกันเลยนะข้างบนเด่นกันเลยเราขอเด่นๆบ้างฮะสำหรับรอบนี้จะเป็นรอบที่สองร้อยใบกดสุ่มแบบนี้ไปเลยครับนั่นก็คือการต่อยอีกกุกบาทจับมาสีทองบรืบเน่าอีกแล้วจ้าจัดกันต่อครับยาวๆเราต้องเอาให้ได้ฮะขาดลูกแก้วอีกหนึ่งลูกเท่านั้นครับณจุดนี้ไซตามะรอบนี้กดข้ามไปเลยครับสองร้อยสิบใบฮะลูกแก้วยังไงโอ้โห มันไม่ใช่แล้วนะมันเริ่มเกลือแล้วนะรอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบการการันตีนะครับเพราะฉะนั้นลูกแก้วต้องมานะไซตามะขอหน่อยได้ไหมลูกแก้วจัดมาแบบรัวๆนั่นแหละเอาหู เฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้โห ไอดีนี้ไม่ได้ดวงดีไปตั้งแต่หกสิบใบเลยพอมาเปิดหลังๆคือแม่งเกลือหมดเลยครับคุณผู้ชมหินอย่างเดียวไม่รู้มันจะออกไปถึงไหนคือหินมันครบไปนานแล้วไงขาดลูกแก้วไงแล้วดูมันทำสิครับคุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะกดปลุกตื่นไว้ก่อนเละเลยครับณจุดนี้ดวงผมนี่มันช่างละเหี่ยใจเหลือเกินนะยังไงก็ต้องกราบขออภัยเจ้าของไอดีด้วยที่ทำให้ไม่สมหวังเพราะตอนนี้ขาดลูกแก้วโกเคสึอยู่ที่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเอาเป็นว่าสำหรับตัวละครโกเคสึ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้เพื่อนๆมีประสบการณ์ในการเปิดอะไรยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพราะส่วนตัวผมเองที่เปิดไปทั้งหมดสองร้อยใบแม่งไม่ขึ้นมาเป็นเลเวลที่สองสักทีแต่ไม่เป็นไรหลังไมค์ยังมีเพราะตอนนี้เจ้าของไอดีได้จัดตั๋วดำมาเพิ่มครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเจ้าตัวโกเคสึ เอส อาร์ บวกตัวนี้เขาเอาสุดจริงๆและคาดว่าตั๋วดำเยอะขนาดนี้น่าจะเพียงพอเหลือไปให้เจ้าตัวแฟลชประกายแสง เอส อาร์ บวกเดือนหน้าอย่างแน่นอนยังไงก็ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงกันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.